จังหวัดอุทัยธานีจัดประชุมชี้แจงนายจ้างเจ้าของสถานประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับขั้นตอนการตรวจสัญชาติแรงงานเพื่อนบ้านตามนโยบายคสช.นางสาวประภาสิริสุชาดำจัดหางานจังหวัดอุทัยธานีจัดประชุมชี้แจงนายจ้างเจ้าของสถานประกอบการและผู้เกี่ยวข้องเรื่องขั้นตอนการตรวจสัญชาติแรงงานเพื่อนบ้านสัญชาติเมียนมาลาวกัมพูชาเนื่องจากจังหวัดอุทัยธานีได้จัดตั้งศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานเพื่อนบ้านแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service ตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติเพื่อจัดทำทะเบียนประวัติตรวจสุขภาพและออกใบอนุญาตทำงานให้กับแรงงานเพื่อนบ้านรวมทั้งผู้ติดตามที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายและลักลอบทำงานซึ่งแรงงานเพื่อนบ้านดังกล่าวจะต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสัญชาติเพื่อปรับสถานะให้เป็นผู้เข้าเมืองถูกต้องตามกฎหมายโดยมีอัตราค่าใช้จ่ายในการตรวจสัญชาติและอนุญาตทำงานโดยกรมการจัดหางานแรงงานสัญชาติเมียนมา สามพันหนึ่งร้อย บาทแรงงานสัญชาติลาว สามพัน บาทแรงงานสัญชาติกัมพูชา สองพันเก้าร้อย บาทสำหรับจังหวัดอุทัยธานีมีเจ้าของประกอบการและแรงงานเพื่อนบ้านรวมถึงผู้ติดตามที่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยห้าสิบ คน โดยแบ่งเป็นนายจ้าง สามร้อยยี่สิบเก้า คน เมียนมา สี่ร้อยยี่สิบ คน ลาว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน กัมพูชา สามร้อยสามสิบเอ็ด คน